น้องครับจมูกเป็นไงบ้างครับ หักไหมหรือว่าไม่หัก
อะไรครับ
หักไหมหรือว่าไม่หัก โดนตั้งแต่ช่วงไหนครับจมูก
ยกสองครับ
ยกสองตรงนี้ทำให้ระบบการหายใจเรามีปัญหาเลยใช่ไหม แฟนๆมวยคอมเมนต์เข้ามาถามเยอะเลยน้องทำไมฟันยางหลุด 2-3 ครั้งเป็นเพราะอะไร
พยายามมันหลวมด้วยครับ
มันไม่ใช่ฟันยางของเราเองหรือว่ามันยังไง
ก็มันเก่าแล้วครับ
จังหวะก่อนที่ฟันยางจะหลุดครั้งแรกนี่บรรยากาศเริ่
ครับ
มตื้นขึ้นมาแล้วนะ แต่ว่าพอฟันยางหยุดหลุดจังหวะนั้นทำให้บรรยากาศนี่มันกลับไปไล่ยากเหมือนเดิมเลยนะน้อง ผู้ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็เก่งๆครับ
อาวุธไหนเลยที่สร้างความกังวลกดดันให้เราเลย
ก็เขาก็ดีครับ
จุดเปลี่ยนเกมวันนี้ที่ทำให้เราพ่ายวันนี้เราคิดว่าอยู่ที่จังหวะไหนครับน้องฟันยางหล่นเกี่ยวไหม
ก็เกี่ยวด้วยครับ
หลักๆเลยระบบหายใจจมูกโดนศอกทำให้ หายใจไม่สะดวกนะน้อง เสียดายไหมน้องชิงแชมป์
ได้ครับ
แต่ที่อดีตที่ผ่านมาเคยมีโอกาสได้ชิงไหม
ก็เคยได้ชิงทางใต้ครับนี่ครั้งแรกในเมืองกรุงครับ
แล้ว ครั้งแรกในเมืองกรุงครั้งแรกในเวทีมาตรฐาน ก็ทำไม่สำเร็จนะน้องโอ้แต่ว่าสู้จนวินาทีสุดท้ายเลย คิดว่าถ้าเกิดเราไม่โดนศอกแล้วก็ถ้าฟันยางไม่หลุดจังหวะนั้นนี่เกมจะออกมาในรูปแบบไหน
ก็สูสีกว่านี้ครับ น่าจะสูสีกว่านี้
น่าจะได้ลุ้นกว่านี้นะ
ครับ
จังหวะโดนศอกไปทำให้เราหายใจลำบากครับเพราะว่า โดนที่บริเวณดั้งจมูกนะ โอ้แต่ว่าวันนี้สู้จนวินาทีสุดท้ายเลย
ก็ สู้ครับ
แฟนๆคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเราเยอะเลยน้อง มีโอกาสอยากจะแก้มืออีกสักไฟต์ไหม
ก็มีโอกาส ความดีๆก็แก้มือครับ
แต่ที่ ผลแพ้วันนี้ก็อยู่ที่จังหวะฟันยางหลุดนะ
ครับ
ทำให้เกมมันบรรยากาศมันไปไกลเลย เสียดายนะน้องนะ ก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเชียร์เราวันนี้หน่อยครับ
ก็ขอโทษทุกกำลังใจครับ ไฟหน้าใหม่ครับ
ก็พยายามทำเต็มที่แล้วมีอาชีพไหมเมื่อกี้เนี่ย
ก็มีอาชีพครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่
รวมๆก็ประมาณ200,000 300,000ครับ
โอ้เสียดายนะน้องนะวันนี้ได้เพียงตัวเลขไม่เป็นไรครับเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปในครั้งหน้าครับผมครับ ครับผม นี่ครับบรรยากาศหลังเกมของขาวผ่องเล็ก ศักดิ์ภิญโญขาวผ่องศักดิ์ภิญโญครับ